ทริคง่ายๆที่จะช่วยให้แต่งตาดูโตขึ้นได้อย่างเป็นธรรมชาติ ก่อนจะไปชมเทคนิคดีๆ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามช่องเล็กพัชรินให้ด้วยค่ะ ปัดมาสคาร่าให้ขนตา lift up ขึ้นเพียงใช้มาสคาร่าที่หัวปัดใหญ่ให้ดูเป็นช่อๆก่อน จากนั้นนะคะ ค่อยใช้หัวที่เล็กกว่าปัดแทรกขนตาด้านในและขนตาด้านล่างอีกที เขียนเส้น liner สร้างภาพดวงตา เริ่มจากการใช้อายไลเนอร์เขียนเป็น inliner ขอบตาด้านใน ส่วนขอบตาล่างให้เริ่มเขียนเส้น liner จากช่วงกึ่งกลางตาดำไปจนถึงหางตา ให้ใช้แปรงหัวตัดเพื่อให้เส้นเล็กแล้วก็คมขึ้น ใช้อายไลเนอร์เขียนเส้นขนตา เพื่อเพิ่มพื้นใต้ตา และทำให้ดวงตาดูโตขึ้น เริ่มจากใช้อายไลเนอร์ชนิดปากกาลากเส้นขนตาล่างทีละเส้น ให้มีความโค้งตามแนวงอกของขนตาจริง และสั้นยาวไม่เท่ากัน วาด dolly eye คือการวาดถุงใต้ตาใช้ liner วาดเส้นบางๆที่ใต้ตา ใช้อายแชโดว์สีอ่อนมาระบายใต้ตาทา shimmer หรือว่า glitter บริเวณถุงใต้ตาที่เราสร้างเอาไว้ เพื่อให้ดวงตาดูมีมิติค่ะ ติดขนตาปลอมให้เหมาะกับรูปตา แนะนำให้ดัดขนตาจริงให้งอนเสียก่อน จากนั้นค่อยติดขนตาปลอมที่เป็นแนวขอบตาจนกลมกลืนเข้ากับขนตาจริง ปิดท้ายด้วยการปัดมาสคาร่าอีกครั้ง เท่านี้ก็ complete eye makeup ตาโตได้อย่างสมบูรณ์แบบค่ะ สาวๆ คนไหนนะคะ อยากจะแต่งตาให้ดูโตขึ้นลองนำวิธีนี้ไปใช้ค่ะ ได้ผลยังไงเขียนมาคุยกันนะคะ